ขอขอบคุณ True ห้า จี ใครๆก็ใช้ True เพราะชีวิตอัจฉริยะที่เร็วแรงกว่า และสิทธิพิเศษที่เหนือกว่า
วู้ดดี้ทำดีต่อเนื่อง ห้าสิบ วันกับโครงการข้าวกล่องต่อชีวิตส่งข้าวเข้าชุมชนต่างๆ
อรัญญาอวยพรวันเกิดสมบัติอายุครบ แปดสิบสี่ ปีถึงบ้าน แฟนๆ นึกถึงวันวานคู่ขวัญในดวงใจ
ตู่นพพลนำวงดนตรีจิตอาสาบรรเลงเพลงแก่แพทย์พยาบาลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับนะครับเข้าสู่ Good Morning Inside นะครับแหมเช้าๆลืมลืมชื่อรายการ
เบลอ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 เพิ่งตื่นมาอะไรอย่างนี้เหรอพัดฮะ
<laughs> ต้องหันไปมองก่อนชื่ออะไรนะ Good Morning Inside นะฮะ
<laughs> อ่าครับผมก็อยู่กับเอ่อผมญี่ปุ่นแล้วก็พัดนะครับมาดูข่าวบันเทิงกันลืมชื่อตัวเองด้วยด้วยสิเนี่ย
อ่ะนะครับมาเริ่มต้นข่าวแรกของเรากันเลยดีกว่านะฮะเรื่องนี้เป็นเรื่องราวดีๆของคุณวูดดี้นะครับว่าทำให้ครบ
ครับ
ห้าสิบ วันสำหรับการที่นำข้าวกล่องเนี่ยไปต่อชีวิตให้กับหลายๆคนที่ตอนนี้ก็อาจจะไม่มีรายได้นะครับ
อืม ครับผม
วูดดี้นะครับทำดีต่อเนื่อง ห้าสิบ วันเพื่อสังคมนะฮะก็ต้องบอกว่ามาแล้วกว่า ห้าสิบ วันด้วยกันสำหรับเขาคนนี้กับ แฮชแท็ก ข้าวกล่องต่อชีวิตก็มีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆในวงการบันเทิงเนี่ยก็รวบรวมเงินมาแล้วก็นำไปซื้อข้าวกล่องแล้วก็แจกจ่ายให้กับคนที่ได้รับผลกระทบนะครับโดยล่าสุดนี้ผ่าน Instagram ของเขาเองก็ได้พูดว่าเดินทางมาถึงวันที่ ห้าสิบ ตั้งแต่วูดดี้เปิดโครงการเกิดมาเพื่อช่วยส่งต่อ แฮชแท็ก ข้าวกล่องต่อชีวิตให้กับพี่น้องในชุมชนที่ตอนนี้ลำบากมากจริงๆหลายคนเนี่ยอาจจะคิดว่าความลำบากในชุมชนมันมีมาตลอดอยู่แล้วนี่แต่วูดดี้จะบอกว่ามันมากกว่าเดิมหลายเท่าครับทุกชุมชนที่เราส่งข้าวไปคือคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่มีงานทำแล้วทั้งโดนให้ออกจากงานบ้างแหละโดนกักตัวบ้างแหละซึ่งเป็นปัญหาใหญ่มากเพราะทำให้พวกเขาเนี่ยไม่มีเงินไปซื้อข้าว
แล้วก็บอกนะฮะว่าทุกครั้งที่เราเอาข้าวกล่องไปให้เชื่อไหมครับว่ามันช่วยต่อชีวิตให้กับทุกคนจริงๆบางคนเนี่ยถึงกับว่าพอได้รับข้าวกล่องแล้วเปิดนั่งแกะกินตรงนั้นเลยนะฮะเหมือนกับว่าเขานี่หิวมากไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้วซึ่งพี่วูดดี้นะครับอยากให้เชื่อว่าข้าวกล่องที่เราส่งออกไปเปลี่ยนชีวิตพวกเขาได้จริงๆนี่นี่ฟังพี่ๆไลน์แมนวงในบอกว่าทุกวันที่เอาข้าวกล่องไปให้จะมีคนเนี่ยมายืนรอรับแบบมีความหวังเพราะเขาไม่มีเงินจะซื้ออะไรแล้วครับผมรู้สึกดีใจมากเลยนะที่มันช่วยชีวิตคนได้จริงๆวันละสามร้อยชีวิต
โดยปีนี้ไม่ว่าปัญหาทางเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไรไม่ว่าเราจะเจอปัญหาใดๆแต่การที่ได้ทำโครงการนี้มันสร้างความสุขความอิ่มอกอิ่มใจให้กับ ไม่ใช่แค่วู้ดดี้แต่รวมไปถึงทีมงานและพี่ๆไลน์แมนวงในที่อาสาส่งข้าวทุกวันไม่มีวันหยุดและเพื่อนๆแฟนๆที่ร่วมบริจาคเงินข้าวกล่องเข้ามารวมไปถึงทุกคนที่กดแชร์แล้วก็ร่วมอนุโมทนาด้วยวู้ดดี้ก็รับรู้ถึงความตั้งใจของทุกคนที่อยากช่วยเหลือจริงๆ
ใครที่อยากจะร่วมบริจาคเข้ามาครับ ส่งมาได้เลยที่บัญชีด้านล่างครับ ไม่ว่าจะกี่สิบบาทก็ล้วนมีความหมายหมดนะครับ แล้วถ้าร้านอาหารไหนสะดวกส่งเป็นข้าวกล่องสำเร็จรูปเข้ามา วู้ดดี้ก็ยินดีมากๆเช่นกัน สามารถ inbox มาได้ ขอให้เป็นการเริ่มต้นวันจันทร์ที่ดีของทุกๆคนนะครับ แล้วก็บอกนะฮะว่าสามารถบริจาคกันมาได้ที่ธนาคารกรุงศรีอยุธยา ชื่อบัญชีเกิดมาช่วย บัญชีเลขที่ ห้าสามหนึ่ง ขีดหนึ่ง ขีดห้าสามแปดเจ็ดสาม ขีดสาม นะครับ แล้วก็แฮชแท็กว่าเกิดมาช่วยข้าวกล่องต่อชีวิตครับ
ชัวร์สุดก็เข้าไปใน Instagram ของคุณวู้ดดี้ได้เลย
อืม
นะฮะ
จะมีรายละเอียดอยู่แต่ยังมีอีกหลายท่านเลยที่ทำอะไรแบบนี้นะครับ ที่ผมตามอยู่
ใช่ใช่
ไอ จี เนี่ยก็จะมีพี่ท็อปดารณีนุชนะฮะพี่ก้องปิยะอย่างนี้
ครับ
แล้วก็ครูลิลลี่ด้วย
อืม
ที่ครูลิลลี่เนี่ยเขาลงมือทำกับข้าวเองที่หน้าบ้านเลยนะเออเห็นแล้วแบบโอ้โห
ชื่นชมชื่นชมนะครับ
ยกย่องอ่ะ อืม นะครับ มาดูกันต่อสำหรับเรื่องราวดีๆนะฮะ ก็คุณอาอรัญญาล่าสุดเนี่ยไปอวยพรวันเกิดอาสมบัติ
ครับ
ถึงที่บ้านเลยทีเดียว ซึ่งปีนี้นะครับอาสมบัติอายุ แปดสิบสี่ ปีแล้วนะฮะ พอเห็นภาพออกมาเนี่ยแฟนคลับต่างคิดถึงคู่ขวัญในดวงใจคู่นี้มากๆเลยนะครับ ทำเอาแฟนๆชื่นอกชื่นใจกันน่าดูเลยทีเดียวนะครับสำหรับภาพที่คุณอีฟพุทธิดาสิริฉายานำมาแชร์ผ่าน Instagram ของเธอนะครับในตอนที่คุณแม่อรัญญานามวงศ์ได้มีโอกาสเดินทางไปเยี่ยมเยียนเพื่อนเก่าอย่างอาสมบัติเมธานีเนื่องในวันคล้ายวันเกิดอายุครบ แปดสิบสี่ ปีครับพร้อมกับนำเอาขนมเค้กไปมอบให้ด้วย นอกจากนั้นแล้วนะครับคุณอีฟก็ยังได้เขียนแคปชั่นบอกเล่าเรื่องราวดังกล่าวเอาไว้ด้วยว่าคู่ขวัญอมตะสมบัติอรัญญาเมื่อวานคุณแม่แวะเอาเค้กวันเกิดไปให้ลุงแอดสมบัติที่บ้านเนื่องในวันเกิดอายุครบ แปดสิบสี่ ปีทุกท่านได้รับวัคซีนกันแล้วและพยายามดูแลตัวเองกันเป็นอย่างดีในช่วงโควิดนี้ครับ
แล้วก็บอกว่าดีใจเห็นลุงและแม่ตู้เนี่ยแข็งแรงทั้งสองท่านก็เป็นที่รักของครอบครัวเราเสมอมามิตรภาพอันยาวนานของคู่ขวัญสมบัติอรัญญาที่มีมาอย่างยาวนานคือตั้งแต่อีฉันยังไม่เกิดพ่อยังไม่แต่งงานกับแม่ด้วยซ้ำมันสวยงามเสมอรักลุงและแม่ตู้นะคะ Happy Birthday สมบัติอารยาอรัญญานะครับภาพยนตร์ไทยเจ็ดสิบสี่กับแปดสิบสี่ติดแฮชแท็กมาด้วยครับ ซึ่งงานนี้ก็มีแฟนๆเข้ามาเขียนคอมเมนต์อวยพรกันมากมายครับก็ขอให้ทั้งสองท่านเนี่ยนะฮะก็มีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ยังบอกด้วยนะครับว่าพอได้เห็นสมบัติอรัญญายืนร่วมเฟรมกันแบบนี้ทำให้หัวนึกถึงตำนานคู่ขวัญเมื่อครั้งวันวานที่ก็ยังเป็นภาพจำของแฟนคลับทั่วทั้งประเทศครับ
โอ้โห ก็คือเป็นคู่เพื่อนที่เรียกว่าไม่ลืมกันเลยนะฮะผ่านไปหลายสิบปีแล้วจนอาแอแปดสิบสี่ปี
ใช่
แล้วก็ยังดูแข็งแรงอยู่เลยนะ
ครับ ถูกต้อง
อืม
นะครับ เอามาที่เรื่องราวของการไลฟ์ของอาจารย์เผ่าทองเนี่ยผมว่า
ครับ
มีหลายคนติดตามนะ แล้วเราก็อัปเดตกันไปเรื่อยๆเลยนะฮะ
อืม
ถ้าเกิดใครอยากจะไปประมูลของ
อ่า
ไปเบสกันสักหน่อยหนึ่งนะ
เป็นแบบของเก่าของนี้ใช่ไหมอืม
ใช้เป็นของเก่ามี location ดีๆ ที่ดินต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากมายลองติดตามมาดูได้ครับ
ครับอืมอืม คุณไงกำลังหาที่ทำบ้านอยู่ไม่ใช่เหรอพัด
โอ้ย เขามีที่สุขุมวิทอย่างเงี้ยครับ ไม่น่าไหว เอาอาจารย์เผ่าทองนะครับ ก็ช่วงช่วงนี้ต้องบอกว่าเพราะโควิดเป็นเหตุด้วยกันนะฮะก็ส่งผลกระทบกับประชาชนเป็นวงกว้างครับ แม้แต่เขาคนนี้อาจารย์เผ่าทองทองเจือก็ยังต้องออกมาไลฟ์เปิดกลุ่ขายสมบัติเก่าในราคาที่จับต้องได้ ซึ่งจากการเปิดไลฟ์ขายในครั้งนั้นครับ ก็มีลูกค้าเข้ามากด F กันมากมายเลยทีเดียวครับ
จนกระทั่งมีการเปิดไลฟ์อีกครั้งเป็นครั้งที่สามนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน ซึ่งมีตั้งแต่เครื่องประดับนะฮะ อย่างเช่นแหวนทับทิม มีสร้อยหยกกำไล ราคาเนี่ยตั้งแต่หลักพันไปจนถึงหลักหมื่นครับ รวมถึงรูปปั้นพระพุทธรูป เอ่อ มีพระจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ซึ่งก็เป็นของที่อาจารย์บอกว่าแท้ เรียกว่าอาจารย์หยิบจับอะไรมาลูกค้าก็ตอบรับกันอย่างรวดเร็วเลยทีเดียว โดยอาจารย์เผ่าทองนะฮะกล่าวว่าการมาไลฟ์สดขายสมบัติก็ต้องบอกว่าตั้งแต่ผ่านช่วงโควิดมาเนี่ยการมีเงินออมเก็บเอาไว้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก ที่ผ่านมาอาจจะชะล่าใจครับไม่ได้เก็บเงินไว้ แต่มาถึงนาทีนี้ก็คิดว่าควรจะมีเงินออมให้เยอะเอาไว้ดีกว่า เพื่อในภายภาคหน้าที่ไม่รู้ว่าจะต้องเจอกับอะไรอีกบ้างครับ
ก็ลองติดตามกันดูได้เนาะเผื่อมีอะไรที่เราหาอยู่
อืม ใช่นะฮะ และในสถานการณ์แบบนี้เนี่ย ถ้าเกิดเราจะเอาของที่เรามีอยู่ออกมาขายเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องผิดเลยจริงๆนะบางคนชอบไปว่า
อืม ครับ
เอ้ย ตกอับนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย มันก็ในสถานการณ์แบบนี้นะ
อืมใช่ใช่ครับตกอับครับตอนนี้เอามาเอาของมาขายนะ
อืม <laughs> เราต้องไม่ยอมรับสิพัดเออ
<laughs> อ๋อเหรอเหรอเหรอ
เราต้องไม่เอาสิ่งที่ไม่ดีเข้าตัวเรา
อ๋อ โอเคโอเคครับครับครับ
<laughs> อ่า มาดูกันต่อสำหรับหนุ่มโดมจารุวัฒน์นะฮะ โอ้ ล่าสุดเนี่ยปลื้มมากๆเลย เพราะว่าน้องชายแท้ๆของตัวเองเลยนะฮะ
ครับ
เป็นศิลปินแล้วก็ประสบความสำเร็จเกินคาดด้วยนะครับหนุ่มโดมจารุวัฒน์นะฮะ ตอนนี้ยิ้มรับความสำเร็จส่งศิลปินในค่ายโด่งดังจนเป็นที่รู้จักกันใน part ของผู้บริหารค่ายเพลง รวมถึงนี่ฐานะพี่ชายที่น่ารักของหนุ่มบอลชอนธนวัฒน์นะครับ น้องชายแท้ๆเลยที่เดินตามรอยพี่ชาย ซึ่งหนุ่มโดมนะเผยว่าน้องชายเนี่ยชอบทำเพลง ชอบร้องเพลง เป็น acting coach ครับ นอกจากนี้ทั้งคู่ยังได้ร่วมกันทำเพลงด้วยกันอีกด้วย แหมก็เรียกว่าเป็นคู่พี่น้องที่มีความหลงใหลในงานเพลงมากๆเลยนะฮะ
สวัสดีค่ะโดม
สวัสดีครับ
part น้องชายบ้างดีกว่า
ครับ
น้องชายก็มีทำพงทำเพลงใช่ไหมคะเป็นยังไงคะ
ใช่ครับ บอนชอนเนี่ยเป็นก็เป็นคนที่ชอบทำเพลงชอบร้องเพลงอยู่แล้ว
อืม
เขาก็เขาก็มี way ของเขานะเขาก็ไปทำงานกับกับกับเอ่อ
อืม
production ของซีรีส์ต่างๆอะไรเงี้ยโดยเฉพาะแบบซีรีส์วายอย่างเงี้ยจะเยอะมากเป็น
อืม
acting coach ด้วย
โอ้
ไปอยู่เบื้องหลัง acting coach แล้วก็พอเขียนเพลงได้ทำเพลงได้อะไรเงี้ยผู้กำกับก็เขาก็แบบอ้าวมาทำให้มาทำอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นแบบโปรเจกต์เริ่มต้นอย่างแบบไวรัสไอเต้าต้องทำเพลงมาเรื่อยๆทุกวันนี้ผมก็ทำเพลงกับน้องด้วย
ค่ะ
บางทีเรารับงานรับงานเป็นแบบงานเพลงเอ่อมีคนมาจ้างให้ทำเพลงมหาลัยเพลงนู่นนี่อะไร
อืม
ก็ชวนน้องมาทำช่วยกันทำอะไรเงี้ยครับก็
เออ
สนุกดีครับในช่วงแรกๆเนี่ยแทบจะแบบซ้อนทับกันเลยเนาะน้องก็ชอบเพลงอะไรเงี้ยเขาก็ประกวดเขาไปประกวดพอไปพอไปประกวดปุ๊บมันมีดราม่าอยู่แล้วแน่นอนคนไปเปรียบเทียบคนไปพูดว่าแบบเป็นน้องชายเราหรืออะไรเงี้ย
อืม อืม อืมอืมอืม อืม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  อืมอืม
เขาก็ suffer พอสมควร
อืมอืม
รู้สึกว่ามันไม่ใช่เส้นทางของเขาแล้วแต่ว่าสุดท้ายพอไปเขาไปเจอ way ที่แบบโอเคเขาเรียน เรียนทางด้านการแสดงมาเขาเขาจบทางด้านนี้มาเขาก็ทำงานทางด้านนี้อยู่เบื้องหลังทางฝั่งนี้แล้วพอมีโอกาสทางการทำเพลงอะไรเงี้ยเขาก็ทำต่อซึ่งมันก็มันก็เจอ
ค่ะ เออ อือฮะ เออ
way ของเขาได้อะไรเงี้ยสุดท้ายทุกวันนี้ผมว่าเขาก็ค่อนข้างแข็งแรงในระดับหนึ่งแล้วเราเราเห็นเราเห็นงานเขาแต่ละงานอะไรเงี้ยเขาก็จะมีลายเซ็นของเขาชัดเจนมากจะมีความกวนๆแล้วแต่งเองอะไรเงี้ยจะมีความกวนๆมีความมีความซนๆอยู่อะไรเงี้ยก็จะรู้สึกว่านี่แหละคือลายเซ็นเขาเพราะว่ามันก็เป็นสิ่งที่เรารู้จักเขามานานว่าเออ
อืมอืมอืม
น้องเรามันเป็นแบบนี้แหละซนๆ
ชื่นใจไหมคะทั้งน้องในค่ายที่แบบมีผลงานที่ดีรวมตัวถึงน้องชายแท้ๆของเราเองด้วย
ดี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 ครับเราถือว่าเราโชคดีแหละอืมผมผมใช้คำนี้เออว่าเราโชคดีแบบเราได้ไปอยู่ในที่ที่แบบคนทุกคนตั้งใจทำงานมากอยากจะฝากน้องๆนะครับ
อือฮึอือฮึ
Lit Entertainment จริงๆก็ปล่อยมาแล้วสองวงก็คือ Pixie กับ Bam นะครับก็ไปฟังเพลงกันได้นะครับใน
อืม
YouTube ของ Lit Entertainment นะครับแล้วก็ปีนี้ยังมีอีกอีกหลากหลายศิลปินรอให้คุณได้ดูกันให้ได้ฟังกันนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะโดมค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ
ขอบคุณที่ติดตาม Good Morning Insight กันทางช่อง True Insight เอช ดี นะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วย ยังมีคลิปอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมาย แต่ถ้าไม่อยากพลาดชมกันแบบสด ๆ นะคะ เข้าไปดูกันได้ที่ Facebook Fan Page True Insight เอช ดี รวมถึงช่องทางอื่น ๆ ข้างล่างนี้ใต้คลิปได้เลยค่ะ